ก็ จริงๆจริงๆแล้วมองดูไปก็วางมือทางการเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่สนิทเลยก็คือคุณอนุพงศ์ นะครับอนุพงศ์เนี่ยบอกกล่าวนานแล้วนะครับแล้วไม่มีที่จะมาสนยุ่งกับการเมืองต่อไปกูขอกลับบ้านไปเลี้ยงหลานดีกว่านะ ส่วน2 ป.เนี่ยคุณประวิตรก็ ยังไม่ได้วางมือเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นสสอยู่เพิ่งประกาศ ลาออกนะตามที่มาเนี่ย นะครับแต่ว่ายังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ก็ยังคุมอยู่ก็ยังแสดงว่ายังไม่ได้วางมือทางการเมืองเหมือนพี่เนี่ย
อืม
ลาออกจากสสมันก็จริงนะแต่ความเป็นหัวหน้าพรรคยังมีอยู่ก็ยังดำเนินงานทางการเมืองอยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้องคอยติดตามต่อไปเลยกันว่าเราจะมีภารกิจอะไรบ้างนะครับแต่อย่างคุณประยุทธ์เนี่ยนะ
อืม
คือถ้าวางไปเลยเนี่ยตาย ไม่มีแผ่นดินอยู่ นะเพราะฉะนั้นจึงเกิดความร่วมมือนะครับ ที่ให้สวจำนวนมากนะในสายคุณประยุทธ์เนี่ยไปโหวตให้ คุณเศรษฐาซึ่งทำให้ได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นเลย
ครับ
นะจะเห็นใช่ไหมว่าพอโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกปุ๊บคุณเศรษฐาไปเยี่ยมคุณประยุทธ์ที่ทำเนียบเลย
อืม
ให้เราก็ต้องสงสัยนิดนึง ก็คุณยึดอำนาจมาเนี่ยปล้นอำนาจเขาจนกระทั่ง
อืม
น้องสาวก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ตอนนี้ต้อง เตะอยู่ต่างประเทศนะเราไปจับมือกันได้ยังไง ถ้าไม่มีอะไรข้อตกลงเป็นพิเศษถูกไหม นะไอ้ข้อตกลง จะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเสียหายไหมอะไรต่างไหม เราไม่รู้นะครับเพราะเราไปฟังด้วย แต่ก็เห็น หนทางแนวทางว่าทั้งคู่เนี่ยนะพยายามจะเกลี่ยเสียกันนะครับถ้าผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะ ได้รับมันไม่ได้รับหรอกนะครับซึ่ง9 ปีนะที่เป็นรัฐบาลมามีเรื่อง ไม่ดีงามเยอะแยะเลยพูดตรงๆนะ
อืม
ซึ่งรัฐบาลใหม่ควรจะต้องจัดการให้มันเข้าระบบนะให้มันถูกต้องแต่พอไปเกลี่ยเสียกันนี้ก็ เลยหมดความหวังเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะทำงานกันยังไงนะ
ครับ โจทย์ยากอะไรบ้างที่รัฐบาลคุณเศรษฐาจะต้องเผชิญครับท่านเสรี
ก็ คุณเศรษฐานี่ก็ ไม่เคยทำงานทางการเมืองมาก่อนนะ ไม่เคยทำงานการเมืองมาก่อนก็เลยไม่มีสสอยู่ในมือสักคนเลยไม่ว่าจะเป็นสสเพื่อไทยก็ดีนะ ก็ไม่ได้ สนิทสนมคุ้นเคยไม่ได้นู่นนี่กับคุณเศรษฐาหรือแต่รัฐมนตรีเนี่ยนะ แต่ว่าแต่พรรคอื่นของพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาก็ ไม่มีโอกาสที่จะใช้อำนาจความเป็นผู้นำในการที่นะมาแต่งตั้งรัฐมนตรีเลย
อืม
จะเห็นได้ไหมเอาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะเพราะคุณเศรษฐามาจากเพื่อไทย นะรัฐมนตรีนู่นนี่คุณเศรษฐาเนี่ย นะแคนดิเดต บุคคลภายนอกแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะไปรู้จักนะ คนสสคนไหนในพรรคเพื่อไทยรู้จักใครอะที่คุณจะมาเป็นรัฐมนตรี ในบางทีก็เห็นมีชื่อนะบางคนนะครับ ที่ให้สินบนถุงขนม2 ล้านนี่ยังจะมีชื่อมาเป็น
อืม
รัฐมนตรีอีกถามว่าคุณเศรษฐาไม่รู้จักเขาไงถึงมาจับเป็นรัฐมนตรี จึงจะเห็นว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ บางทีมันก็จะปกครองกันยาก